ครับสวัสดีครับพบกับผมช่องแสบเนินพาสามสามครับวันนี้อยู่จุดกลับรถมาสด้าครับ เช้าวันเสาร์ครับก็ไม่เช้าสายแล้วครับมีวสี่สิบครับรถยนต์กระบะกับรถยนต์กระบะครับ ที่เกิดเหตุบาดเจ็บเล็กน้อยครับไม่ประสงค์รอพอให้สัญญาณไฟวเก้ากับรอเมืองห้าศูนย์ครับดูความเสียหายครับ นี่คันนี้เป็นมาสด้า
เดินเลยไหม
ฮะ
ปิดยูเทิร์นเลยดีกว่าไหม
ปิดเลยก็ได้พี่ปิดเลยให้เขาวิ่งตรงเลยให้เขาวิ่งตรงไปเลยไม่งั้นมันวุ่นวาย รถโรงพยาบาลมาพอดี อันนี้เป็นรีโวครับ เดี๋ยวทำการ ทำการปิดยูเทิร์น อันนี้รีโว ปิดเลยปิดเลย ความเสียหายครับ อันนู้นก็อยู่นู่นนะครับ บาดเจ็บไม่มีครับบาดเจ็บเล็กน้อยครับ มีแต่รถเสียหายครับ เป็นขาเข้าระยองนะครับ จากมาบตาพุดมาระยอง อยู่กับรถมาสด้าครับยูเทิร์นมาสด้า อ่ายับ ตกข้างทาง ยังไงคลิปนี้เดี๋ยวจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวช่วยจัดการจราจรครับรถติดครับยังไงใครที่เข้ามาดูก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องแสบเนินพาสามสามครับผมในคลิปนี้เดี๋ยวจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ